ขึ้นหน่อย06เห็นบ่เต้นเย่เหลืองค้าแทบกระเด็นละ
วิ่ง วิ่งศูนย์ก็ถือ
ให้บ่หลายโตได้พี่น้อง
06 ก็ถือ
ถ้ามันสิมาศูนย์มันก็มา06กับ09บอกฮอดปานนั้น
แมน
ถือตรงตรง
ถือตรงๆเลยบ่ได้กลับเพิ่ม
เราไม่งั้นนั่นเดี๋ยวล่ะ ไม่งั้นนอนโรงพยาบาลน่ะ
เขาบอกว่าถ้า 19ก็คือ61
เดี๋ยวจะได้บอก
91ให้แค่ซ้ำถ้ามาศูนย์ก็คือ06 09
ได้หลายบ่บัดนี้
โอ้ยได้หลายจะนอเลยเจ้าของแต่ซื้อว่าได้กลับปานนั้นแม่
ผู้ เจ้าของนั่น
ได้เป็นเท้าสองเท้ากันแล้ว
ได้อยู่
ฮะ
ได้เท้าสองเท้ากันแล้ว
ได้อยู่แต่บ่ปากว่าได้เท่าใด
เท้า
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
ครับ
สวัสดีครับแม่น้ำนี่
สวัสดีค่ะ
แม่น้ำดี
สวัสดีค่ะ FC ทุกผู้ทุกคนนะคะเด้อ
คนดัง
งวดที่2พฤษภาคม
ตามให้เร็ว
เป็นยังไง
2568เป็นยังไงพี่น้อง
ถือคักบ่
ถือคักบ่ละอุตส่าห์บอก0606กลับมาให้กลับซ้ำ
เออ
ฟันถ้ามาศูนย์ให้ซื้อ06กับ09เด้อบอกแค่นี้
ถ้าบ่มี 06ของเพิ่นน่ะ
ใช่เห็นบ่
มาจากไหนก็ประกาศผลรางวัล
มีศูนย์ มีศูนย์เห็นบอกขึ้นหน่อย06เห็นบ่เต้น
วิ่ง
เฮ้ย
เย่เหลืองค้าแทบกระเด็นละ
โอ
วิ่งศูนย์ก็ถือ
้
ให้บ่หลายโตได้พี่น้อง
06 ก็ถือ
ถ้ามันสิมาศูนย์มันก็มา06กับ09บอกฮอดปานนั้น
แมน
ถือตรงตรง
ถือตรงๆเลยบ่ได้กลับเพิ่ม
เราไม่งั้นนั่นเดี๋ยวล่ะ ไม่งั้นนอนโรงพยาบาลน่ะ
เขาบอกว่าถ้า 19ก็คือ61
เดี๋ยวจะได้บอก
91ให้แค่ซ้ำถ้ามาศูนย์ก็คือ06 09
ได้หลายบ่บัดนี้
โอ้ยได้หลายจะนอเลยเจ้าของแต่ซื้อว่าได้กลับปานนั้นแม่
ผู้ เจ้าของนั่น
ได้เป็นเท้าสองเท้ากันแล้ว
ได้อยู่
ฮะ
ได้เท้าสองเท้ากันแล้ว
ได้อยู่แต่บ่ปากว่าได้เท่าใดให้ฮู้ว่าได้แค่
เท้าสองเท้า
เท้าสองเท้า
นั้นก็พอได้แค่นั้นพอแล้วจะว่า
ใบเท้าไหม
ให้ FC ติดตามเอาเองโลดว่าถือบ่ถือนั่น
โอ้
ได้ใบเท้าสองเท้ากันแล้ววะ
อุตส่าห์ให้แนวทางปานนั้นถ้าบ่ถือก็คือว่าโอ้งัวแล้ว
หมอเพิ่ง
ถ้ามาศูนย์
ลางคนเพิ่นว่าบ่เห็นเพิ่นบ่ได้เบิ่งคลิปเด้เพิ่นบ่ติดตามเด้
ตั้งใจเบิ่งเด้อค่ะเด้อตั้งใจเบิ่งแม่น้ำนี้เด้อค่ะเด้อแม่น้ำนี้แบ่งให้ด้วยใจเด้อค่ะใจบริสุทธิ์เด้อค่ะเด้อ
เอาบัดนี้ ผู้ใดเข้ามาใหม่อย่าลืมเด้อพี่น้องกดติดตามไว้เลย
กดติดตามไว้เด้อค่ะเด้อแม่น้ำนี้บ่พลาด
ต้องบอกคนว่ากดติดตามกดไลค์กดแชร์พร้อม
ปูสิมาให้ 10งวดเด้อค่ะเด้อให้ติดต่อกันเด้อให้แม่นๆเป๊ะๆนี่ ให้วิ่งงวดนี้ใส่วิ่งไว้เลยนี่ค่ะเลขวิ่งไว้ งวดนี้วิ่ง
FC มันถือน้ำหลายบ่
หลายในกลุ่มกับหลาย
ในกลุ่มแม่น้ำนี่หลายบ่
หลาย
FC ที่ติดตามในกลุ่มอ่ะ
ถือแล้วว่าแล้วล้าวถืออีก
ฮะ
ล้าวให้9009ยามแรงถือล้าวอีก
โอ้
ถือรัฐบาลไทยบ่แล้วยังมาถือไทย
ถือล้าวอีก 90ให้90 ให้ 90กับ09ล้าว
ถือแล้วอีก โอ้
เขาซื้อกันเขาปิดแต่ของโคกเนาะ
แมน
คักเถอะเนาะ
FC
แม่นคัก
FC ผู้
แล้วใบนั่นเด้เราบอกว่าเอาใบนั่นไปตามล้าวอีกเรื่องมือแรงก็ใบนั่นก็ให้06กับ09ดิ
ใบเก่า มีมันบ่
FC ผู้อยู่ในกลุ่มนั่น
แมน ถือเบิร์ดมีทุกคนอยากเข้ากลุ่มตัวนี้
ผู้ใดซื้อน้ำก็ถือเบิด
แมน บอกว่าถ้าสิถือ
นี่เด้ใบเก่าเพิ่นงวดว่าหั่น
ใบแนวทางแม่น้ำนี้เลขนี่มันมักสิไปอ่อก
นี
เอ๋
มันสออกไทยแล้วมันสออกแล้วพร้อม
บ่นี่
นี่เห็นบ่ นี่เห็นบ่ 06 กับ 09 06
เออ เออ
โอ้ยเมา06ออกไทย09ออกลาว
สถิติเก่าเดี๋ยวที่ว่าเพิ่นบ่ฮู้อีกบ่เห็นอีก
แมน แมน
นี่ เอา
นี่อันเก่าเด้อค่ะเด้ออันเก่าของแม่น้ำนี้ให้เด้อค่ะ
โซยมันเบิ่งนี่อันเก่านี่
ถ้าผู้ใดบ่เห็นงวดบางหันก็ย้อนกลับไปเบิ่งคลิปได้
เด้อ ผู้ใดว่าเห็น ย้อนกลับไปเบิ่งคลิปได้เด้อค่ะเด้อบ่มีการแม่นหลังออกให้ก่อนออกค่ะแม่นนี้ให้06กับ09นี่ให้ไทย
คือเดี๋ยวแม่น้ำนี้ให้เลขตัวเดียวเอง
ให้เลขตัวเดียว
แม่น
616คือชุดเดียวอันเก่า919คือกลับหัวลงซื้อ
ชุดเดียว กลับหัวลงซื้อ
แล้วก็มี61กับ9 91 ก็กลับไปซื้อ
91
กลับซื้อ
กลับหัวแล้วซื่อๆ
แล้วก็ 06
6ก็คือ09กลับหัว
กลับซื้อแค่นั้น
ใช่กลับหัวซื้อ
แค่นั้น
ให้ได้แค่สามหาง
แม่นตัวเลขบ่ได้หลาย
ใช่ให้แค่สามหาง
ตัวเรียกว่าอะไร
หูบ่ว่าแม่น้ำนี้ให้แล้วแม่น้ำนี้วางไหนเอาใบตัวนี้ไปซื้อแล้วอีกเด้อ
อ่า
มือแรงแล้วมันสิออก9009
อืม
ออกอีหลี
ออกอีหลีว่าเสียไปเบิ่งในกลุ่มแม่นี้ค่ะแม่นี้มีกลุ่มแม่นี้มีหลักฐาน
อืม
แม่นี้ให้แม่นอีหลีเลขเล้าเลขน้อยเลขไทย
มา
อ่ะพอแล้ว
อันออกแล้วแล้วไป
ว่าบ่ท่านได้มีโชคบ่ท่านได้มีดวง
ผู้ใดบ่เห็นบ่ทันมีโชค
เนี่ย
อ่ะงวดนี้ก็อย่าลืมติดตามแม่น้ำนี้อีกคือเก่า
ค่ะ
อ่ะ พอเต้น เลขถือก็มาหาโลดแล้วเนาะ
ใช่
อืม
อัน
งวดนี้เฮาให้เลขวิ่ง
ดีใจหลาย
เฮาให้เลขวิ่งไปก่อน
แต่แม่น้ำนี้นี่บ่ต้องถามเพิ่นหรอกว่าเพิ่นได้เท่าใด
อืม
เพิ่นได้เท่าใดกะฮู้อยู่แล้วว่าแม่น้ำนี้นี่บังคับ
อืม
ได้หลายเพราะว่าเพิ่นเอา
คนซื้อเลข
อืม
ให้เบิ่งอยู่บ่หั่น
แม่น้ำนี้บังคับพวก FC ในเฟซในอิสราเอลแม่น้ำนี้บอกว่าให้ซื้อให้ได้เด้อ0609 ให้ซื้อให้ได้เด้อเขาพากันถือกันว่าซั่นทางอิสราเอลก็ถือทางต่างประเทศถือกันแทบทุกคน
อืม อืม อืม
ไลน์แม่น้ำนี้ก็มีเด้ไลน์ที่เขามาว่าให้ซื้อเด้อ
อืม
ซื้อแค่เม็ดเดียวเลย06 60กับ91 90อัน91 6116กับ0660
ให้ได้แค่สามหางเนาะบ่หลายหางเด้
บ่แต่ตัวเน้นๆแม่น้ำนี้บ่ได้เน้นฮอดปานนั้นแม่น้ำนี้เน้นแค่06กับ 16ย้ำมือเน้นที่ออกอะเอาแค่นั้น
อืม ครับเอาพี่น้อง
บ่เอาเลขหลายตัว งวดนี้เอาเลขวิ่งไปเด้อค่ะเด้องวดนี้อะงวดนี้ถ้าบ่มีตามแม่น้ำนี้ว่า
ฮะ อันเว้าอยู่นี่บ่ทันได้มีครูติ
อืม
บ่ให้เลขวิ่งไปก่อน
โอ้
แม่น้ำนี้ให้ไว้แล้วถ้ามันบ่มาตัวนี้คือมาหอมแก้มคือเก่าถ้าคือเก่า
ปล่อยแต่เลขวิ่งก่อน
บ่
แม่นนี้ให้หอมแก้มคือเก่าแบบเก่าถ้าบ่มีเลขตามแม่น้ำนี้บอกเด้
ถ้าอีกคือเก่า
ถ้าคือเก่า
หอมไปก่อนถ้าเป็นหยังล่ะ
แม่นี้ก็สิปาแป้งทาแป้งไว้ทาหอมให้หอม
<laughs> เอาหอมไปก่อนถ้าเป็นหยัง
เพราะว่าแม่นี้ใส่เลขวิ่งไว้
บัด
อืม
บ่บัดห้ามันถืออีกก็สิให้หอมขึ้นดอก
อืม
บ่ได้หอมดอกบ่ได้หอมเฮ็ดจังใดก็บ่ได้หอมงวดวันที่2 พฤษภาคมผ่านไปแล้วบ่ได้หอม
เออ เอา
วันนี้คือกัน
วันที่16ก็บ่ได้หอมคือเก่า
บ่ได้หอมท่าเลย
เว้าหยอกเว้าเล่นเว้าหัวกันเล่นเด้อพี่น้องอย่าว่า
เอา ลงเลขวิ่ง
จังซั่นจังซี่
อย่าไปลีลาเขาอ่ะเฝ้าลงเฝ้าได้
บ่
เอา
ขายแกวะ
แม่น้ำนี้เป็นคนที่ให้ด้วยใจให้ป๊อบเลย
งวดวันที่16นี่ ตัวไหนตัววิ่ง สิให้ตัวไหนสิได้เขียน
มัก 6กับ9
เอ้า
6กับ9เลขวิ่ง
มัน ออกตัวเก่านี่ติ
เนี่ย
มา6อีกเก้า
ฮะ
มา6อีกเก้า มา6กับ9 เก้าก็จะสิเก้าหยังในแม่นมีจับคู่ให้หกก็จะสิหกหยังหกนี่บ่ทิ้งหกถ้าเข้ามาแล้วที่เขาติดต่อกันอยู่ประมาณหาสามงวด
เอ
6 กับ 9
6 กับ 9 6 มันที่เขาติดต่อกันสามงวดเด้
าให้ FC เพิ่นไป
บกแปดมันเป็นตาเรือบอกเพราะว่าแปดมันมาตั้งสองตัวถึงน่ะ
บอแปดเบิดแล้วแปดเบิดเก้ามาแทน
ฮะ ฮะ
เอาให้ FC เพิ่นไป
แปดสิมาก็บ่ได้เก้าบอกว่าถึงเวลาของเก้าแล้ว
วิเคราะห์เบิ่งก่อน
แม่นบ่
เออเก้าว่ากูอยากขึ้นเวทีแล้วให้กูขึ้นเนี่ยเก้าวางสิ
มันหันแปดมันมาสองคนดิ
แปดก็สร้างเก้าคือเก้า
เก่าคือเก่า
เออ
เอา
เก้ามาเก้าอยากขึ้นตั้งงวดก่อนงานแล้วขึ้นมาได้
ให้เก้ากับไอ้6 กับ 9เนาะเลขวิ่งอ่ะ
ใช่ 6 กับ 9แม่น้ำนี้เป็นคนให้เลขวิ่งแม่นเด้
สำหรับจับคู่แล้วก็ความฝันนี่
ตามที่สังเกตให้มานี่บ่เคยพลาด
อีกจากมือเคยให้มาตามอีกเนี่ยแล้วจับคู่กับความฝันน่ะ
ให้แม่นี้ฝันคาๆก่อนหลังจากวันพระก่อนค่อยมาเอา
โอ้
เพื่อว่าเพิ่นสิมาเข้าฝันมันโกนมันโกนวันพระเพิ่นจะมาเน้นให้เฮาหลังจากวันพระค่อยมา
เมื่อไหร่ละวันพาแล้วพี่น้อง
อันนี้ให้เลขวิ่งไปก่อนค่ะให้เลขวิ่งไปก่อน
มีเน้นๆในเพิ่นบ่น่ะวิ่งเน้นตัวใดนี่
ต้องรอความฝันกับอันนี้มา
หนักตัวใด
จับคู่เอาตัวเดียวให้เลยได้บ่
ประกอบกันเนาะ ครับ
ฮะ
เอาตัวเดียวให้เลย64
เอา
เอา นั่น
6446ฟันธง อันนี้แค่ให้ตัวเดียวแน่นี่ที่แม่นนี่มัก ถ้ามา6คือ6446
เขียนเลยบ่
เอาเขียนตัวเดียวไปเลยก็ได้ถ้ามา6ก็ตัวนั้นไปเลย
เอาเพิ่นอดบ่ได้เพิ่นอยากปล่อย
เดี๋ยวปล่อย 6446
เดี๋ยว FC ที่ว่าลีลามาปล่อยเลขวิ่งก่อนที่ว่า
ใช่
จับคู่ให้เพิ่นจักตัวเนี่ย
เก้านี่แม่นนี่จับคู่ให้ <laughs> เอาแค่ตัวเดียวก็สั่น
ใจเย็นๆ
เออโอเค
ที่ว่าบอกคือบอกว่าเบิดไป
ให้ความฝันให้มาประกอบความฝันก่อน
เดี๋ยว
อันประกอบความฝัน
เดี๋ยวค่อยจับเก้าอันนี้เพิ่นจับหกให้ก่อนเนาะ
จับผมให้ก่อน
จับหกให้ก่อน นี่เด้อพี่น้อง
เอาวงกลมเลย วงกลมเลย วงกลม6 กับ 6 4เลย เอา อดใจไม่ไหวแล้ว
อดใจว่าอยาก
อดใจไม่ไหว
เอา
บอกแห้งอยาก
แม่น้ำนี
โชว์เลย
บอกแห้ง
เอา
แม่น้ำนีอยากบอก
อย่าไม่อยากบอกแห้งแล้วเอา
อันนี้งวดนี้งวดวันที่16 พฤษภาคม 2568 นะคะ
อันนี้แค่ไตเติ้ลซื้อมา
จับนิ่งๆ
อันนี้แค่ไตเติ้ลแค่เลขวิ่งได้นี่
นี่ โอ
ถ้าบ่มาตามที่แม่น้ำนี้บอกดีกะคือว่ามาหอมแก้มแม่น้ำนี้เด้อเหมาโดนมา
้ เดี๋ยว
นี่คือเขา
ใกล้ๆมือเดี๋ยวรอไอ้ความฝันประกอบอีกครั้งนึง
คือเขา ใส่ความฝันประกอบก่อนให้
ที่มาจับให้
เน้นๆเดี๋ยวแม่นี้ที่จับคู่ให้จับ3ตัวจับ2ตัวให้เด้อค่ะเด้อ
จับ 3 ตัวให้
FC คู่หนารักทุกคน
ก็เพิ่มให้ครั้งนึงเนาะ
FC กันหนาฮักหนาฮักทุกคนสิได้หมันหมันนะแม่น้ำนี้เด้อค่ะเด้อ
เห็นแล้วบ่
ป้าแม่น้ำนี้คือให้แม่นแท้06พะนะ
เอา
06ไม่ได้กลับเลยพะนะเพิ่นว่า
เดี๋ยวรอชุด3ตัวอีกครั้งหนึ่งเนาะเดี๋ยวรอชุด 3ตัวเด้อพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปถ่าเด้อ
เอาชุด 3ตัว จ้า
นะครับ
นำได้ปะเนี่ย
กล้องนี่คือยังมืด
นะครับพี่น้อง
เอาแต่ว่าเพราะเห็นอยู่ดอก
อันนี้พอแล้วดิ
กดไลค์กดแชร์กดติดตามไม่รอเลยนะครับ
จ้า
กดติดตามไว้เลยนะครับ
สำหรับชุด3 ตัวแม่น้ำนี้
3ตัวกับ2ตัว
ครับ
เดี๋ยวอีกแค่
เธออีกคนนี่
อีกจักเมื่อแห่งมาตามชุด3 ตัว
หลังจากวันพระ
หลังจากวันพระ
อ๋อหลังจากวันพระ
แม่นมีสีฟอนให้ปูแล้วกับแม่นมีสีขอเลขจากปูให้ปูไปเข้าฝันคักๆแล้วแม่น้ำนี้กะสี่
อ๋อ
ให้เน็ต
คอยมาอีกเท่านึงเนาะ
3ตัว 2 ตัวจ้ะ ปูบอกว่าปูสิให้ต้องให้อีหลี
อ่ะ
เขามั่นใจ
โอเคเดี๋ยวยังไงก็รอนะครับ
โอเคค่ะ
หลังวันพระ พระไดโนบาน
หลังวันพระ หลังวันพระเจอกันพระยังกระสร้างขอให้หลังวันพระเจอกัน
สิโดนบ่เนาะ อ๋อครับ